พระกริ่งโอฆะบุรี วัดฆะมัง พระดีเมืองพิจิตร ประวัติศาสตร์กล่าวว่าเมืองสระหลวงหรือเมืองโอฆะบุรี คือชื่อเก่าของจังหวัดพิจิตร เป็นชื่อที่เรียกกันในสมัยก่อน กริ่งโอฆะบุรีจึงถือเป็นพระกริ่งประจำจังหวัดพิจิตรก็ว่าได้ พระกริ่งรุ่นนี้มีพิธีปลุกเสกสุดยิ่งใหญ่ ทั้งหลวงพ่อเขียน สำนักขุนเณร หลวงพ่อทบ วัดชนแดน หลวงพ่อเปลือง วัดบางคลาน หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อทวี วัดโรงช้าง และเกจิอีกมากมายในสมัยนั้นร่วมปลุกเสก พระกริ่งโอฆะบุรีรุ่นนี้ รุ่นแรกสร้างในปี 2505 ออกวัดฆะมัง มวลสารหลักมีส่วนผสมของชนวนโลหะหลายชนิด เช่นเหล็กน้ำพี้ และใส่ตะกรุดของหลวงพ่อดังๆอีกหลายรูป เช่นตะกรุดของหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อพิษ หลวงพ่อเตียง หลวงพ่อทบ หลวงพ่อเขียน ทำการหล่อโดยวิธีโบราณดินไทยตัดช่อ โดยมีหลวงพ่อทานเจ้าอาวาสวัดฆะมัง เป็นประธานในการปลุกเสก ภายหลังจากนั้นในปี 2525 ทางวัดฆะมังได้สร้างพระกริ่งโอฆะบุรีขึ้นอีกครั้ง โดยถอดพิมพ์ของรุ่นแรกมา แต่พิมพ์จะตื้นเบลอขาดรายละเอียด เนื้อหาไม่เข้มจัดเท่ารุ่นแรก พุทธคุณครอบจักรวาล เพราะมีชนวนมวลสารจากพระเกจิมากมาย รวมถึงตะกรุดจากหลวงพ่อหลายๆรูปที่ราคาแพงๆใส่รวมอยู่ด้วย เรียกได้ว่าพระกริ่งโอฆะบุรีองค์เดียว ได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์รวมอยู่ชนิดที่หายากจริงๆ ฝากกดหัวใจกดติดตามและใครที่ต้องการให้ทำคลิปเรื่องอะไรก็เม้นมาคุยกันนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ